สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเรากลับมาอีกแล้วกับไอดี Sala pao อัปเดตคร่าวๆนะครับผมผมได้อัพอะไรไปเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับผมซึ่งก็ผมได้อัพกำแพงจนจำเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เหลือน้ำพุแล้วก็ซึ่งตอนนี้นะครับผมใช้เป็นสูตรที่ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับก็ก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับผมถ้าใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะบ้านสามโอเคเดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้ไปออกปล้นนะครับทุกคนซึ่งก็ตอนนี้ทองผมมีเยอะแล้วก็น้ำม่วงก็มีเยอะแล้วก็ถ้วยก็มีเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหนโอเคซึ่งตอนนี้ผมได้เจอกับบ้านที่ผมจะปล้นแล้วนะครับผมซึ่งก็ดูจากบ้านนะครับก็ไม่ได้เป็นบ้านที่โหดสักเท่าไหร่นะครับเราน่าจะโจมตีได้ง่ายๆนะครับผมโอเคไม่มีฐานเฝ้าแคนนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยยักษ์ไปนะครับผมแล้วก็ร้อยปืนคกยิงนะครับแล้วค่อยปล่อยระเบิดนะซึ่งตอนนี้มันก็พังเรียบร้อยนะครับผมได้ปล่อยยักษ์เข้าไปโจมตีปืนครกนะครับผมซึ่งการเล่นสูตรนี้นะครับผมเราจะต้องรอให้ยักษ์โจมตีปืนครกให้พังก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยทหารนะเดี๋ยวมันจะโดนปืนครกยิงซึ่งตอนนี้ยักษ์ก็โจมตีไปที่ปืนครกนะครับผมซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับเอ่อมันก็พังเรียบร้อยนะครับผมได้ปล่อยกอบลินไปด้านล่างนะครับแล้วก็ปล่อยธนูข้างบนซึ่งตอนนี้นะครับยักษ์ของเราก็โจมตีไปที่ป้อมธนูนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่คาดไว้นะครับไม่ได้โจมตียากและตอนนี้นะครับยักษ์ของเรานะครับก็เข้าไปโจมตีที่เอ่อป้อมปืนนะครับผมพยายามโจมตีเจาะกำแพงเข้าไปนะครับแล้วก็กอบลินก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับผม ทำไมถึงเอากอบลินมานะครับก็เพราะว่า ถ้าสมมติว่ามันไม่ทันเวลาหรือว่าอะไรนะครับกอบลินก็จะเป็นตัวที่โจมตีเร็วนะครับผมอย่างเช่นมี กระต๊อบช่างก่อสร้างอยู่มุมมุมแจนะครับกอบลินก็จะวิ่งได้ทันนะครับซึ่งการโจมตีครั้งนี้ก็เป็นการโจมตีที่สวยใช้ได้นะครับผมทหารของเราเหลือเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหลือเป็นบ้านนะครับแล้วก็พังไปเรียบร้อยโอ้ดูเหมือนว่าจะ เหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ทหารของเราวิ่งไปโจมตีมัน ก็ชนะมาเรียบร้อยนะครับผมสามดาวซึ่งก็ไม่ได้โจมตียากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันใช้โจมตีบ้านสี่ได้นะครับซึ่งผมก็จะฝึกกองทัพนะครับผมซึ่งก็ใช้เป็นสูตรเดิมเลยแล้วก็ไปโจมตีอีกทีนึงนะครับผมโอเคดูเหมือนว่าผมจะเจอบ้านที่ผมจะโจมตีแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นบ้านตัวนี้นะครับเป็นบ้านสี่ที่ก็น่าจะโหดใช้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้โหดนะ สำหรับบ้านสี่แต่ละบ้านสามนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็พังกำแพงแล้วก็ปล่อยยักษ์เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมซึ่งมันก็กำลังโจมตีไปที่ป้อมธนูนะครับซึ่งเรารอให้ปืนครกพังก่อนนะครับผมแล้วค่อยปล่อยกอบลินกับธนูนะดูเหมือนว่าตอนนี้ยักษ์ของเราจะโจมตีไปที่ปืนครกนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็จะปล่อยเป็นกอบลินเข้าไปโจมตีข้างในนะครับแล้วก็เออป้อมปืนข้างบนนี้นะครับผมดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยธนูไปโจมตีมันนะครับผม แล้วก็เออผมก็จะปล่อยธนูโจมตีที่ตรงนี้นะครับให้มันโจมตีเป็นป้อมธนูนะครับโอเคดูเหมือนว่าเป็นการโจมตีที่สวยพอควรนะครับผมตอนนี้ยักษ์ของเราโจมตีไปที่ป้อมปืนนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ธนูของเราข้างบนนะครับผมก็กำลังจะโจมตีไปที่ป้อมธนูนะครับโอเคซึ่งก็เป็นการโจมตีที่สวยใช้ได้นะครับผมธนูก็กำลังยิงป้อมธนูนะครับผม ดูเหมือนว่าจะพังไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็อาวุธสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อปืนนะครับผมดูซิยักษ์ของเราจะโจมตีมันได้ไหมดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเก็บบ้านมาได้แล้วนะครับผมซึ่งทหารเอ้ยทหารของเราก็เหลือเยอะนะครับแล้วก็กอบลินก็โจมตีตรงนั้นนะครับโอ้โหยักษ์ของเราโจมตีเรียบร้อยนะครับเลือดเหลือนิดเดียวตอนนี้ก็แค่เก็บนะครับผมดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ซึ่งก็ยังเหลือเป็นที่ค่ายกองทัพข้างบนสองอันนะครับผมซึ่งก็ธนูก็โจมตีเรียบร้อยนะครับดูเหมือนว่าจะ ชนะแล้วนะครับผมดูเหมือนไม่มีอะไรป้องกันโอเคเหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างอันสุดท้ายนะครับแล้วก็พังไปเรียบร้อย ซึ่งก็ได้มาสามดาวนะครับผมซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าทองกับน้ำม่วงผมจะรวยมากๆนะครับผมดูเหมือนสิโอ้โหเฮียเยอะจังเลยซึ่งผมก็จะขอเป็นตัวเฝ้าบ้านนะครับผมเป็นบาเอ่อบอลลูนสองตัวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเข้า ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็ส่งบอลลูนให้โอเคส่งเรียบร้อยนะครับผมโอเคทุกคนดูเหมือนว่าผมจะออกเกมไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้มันก็อัพเสร็จแล้วนะครับผมช่างก่อสร้างก็ว่างสองตัวนะครับเอ่อตอนนี้น้ำม่วงกับทองของผมใส่เยอะมากนะครับไม่รู้จะเยอะไปไหนและดูเหมือนว่าที่ลังใส่น้ำอมฤตแล้วก็ลังใส่ทองนะครับผมจะจำหมดแล้วนะครับผมเลเวลหกหมดแล้วเดี๋ยวผมก็กำลังช่างก่อสร้างว่างสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอัพเป็นอะไรดีซึ่งผมเห็นว่าสองอันนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้อัพนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัพเป็นป้อมปืนสองเอ่อป้อมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับน้ำม่วงกับทองผมนะครับมีพื้นที่ว่างโอ้โหบ้านหลังนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยยักษ์ไปแล้วครับแล้วให้ปืนครกยิงนะครับแล้วผมก็จะปล่อยเป็นระเบิดเข้าไปโจมตีนะครับ แล้วก็ก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับยักษ์ของเราก็โจมตีไปที่ป้อมปืนครกนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีใช้ได้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะพังไปเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะปล่อยเป็นเอ่ออะไรดีกอบลินโจมตีด้านล่างนะครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีรางใส่น้ำอมฤตแล้วก็ทองนะครับแล้วผมก็จะ ปล่อยเป็นธนูด้านบนนะครับผมแล้วก็ให้มันโจมตีด้านบนไปนะครับผมตอนนี้ยักษ์ของเราโจมตีปืนเว้ยโจมตีไปที่ปืนครกนะเออปืนปืนปืนนะครับป้อมปืนนะครับแล้วก็กอบลินนะครับโจมตีที่ด้านล่างนะครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับยักษ์ของเราก็ เอ่อเหลือประมาณแค่นิดนิดหน่อยๆนะครับดูเหมือนว่าเราจะสู้ไหวไหมครับก็รอดูนะครับโอ้โหแล้วก็ตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมเหลือตัวเดียวครับดูเหมือนว่าจะยังไงนะครับผมโอ้โหพังไปเรียบร้อยเอ้ยถูกป้อมธนูยิงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเหลือป้อมธนูป้อมเดียวนะครับแล้วก็แต่ก็ยังเหลือเป็นธนูของเราเยอะนะครับดูซิว่าเราจะจัดการมันได้ไหมนะครับตอนนี้ธนูของเรานะครับจะโจมตีไปที่ป้อมธนูนะครับผมซึ่งก็โอ้โหจะโจมตีไปไหมนะครับรอรอดูนะครับโอ้ดูเหมือนว่ามันจะพังไปเรียบร้อยนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะครับผมธนูของเราก็เหลือ นิดนิดหน่อยๆตัวนะครับก็รอดมาได้ไงโอเคตอนนี้ก็เหลือสิ่งก่อสร้างครับก็เป็นเป็นบ้านนะครับแล้วก็เป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเราก็ ชนะมาเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับบ้านก็จะพังเรียบร้อยนะครับแล้วก็เหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับผมก็ น่าจะสวยจบลงด้วยดีโอ้โหซึ่งดูเหมือนว่ายังเหลือเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างด้านบนนะครับซึ่งผมก็ลืมดูอีกละเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ธนูของเราขึ้นไปโจมตีมันนะครับผมแล้วก็ ชนะไหมชนะมาแล้วซึ่งก็โจมตีบ้านหลังนี้ได้สามดาวนะครับผมได้น้ำม่วงกับทองมาเยอะพอสมควรนะครับก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะฝึกทหารนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับโอ้โหเปิดมาครั้งเดียวเจอเลยเหรอ ก็เป็นบ้านที่ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะโจมตีบ้านหลังนี้นะครับ โดยการที่ ฐานแคนไม่น่าจะมีนะครับผมผมก็จะปล่อยเป็นยักษ์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ให้ยักษ์มันวิ่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปืนเขายิงมาแล้วเราต้องรีบปล่อยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะโดนอีกนะครับผมซึ่งเราก็จะปล่อยยักษ์เข้าไปโจมตีปืนครกข้างในนะครับผมก็รอให้มันพังก่อนนะครับเป็นการเปิดมาได้สวยนะครับผมก็โจมตีเป็นปืนครกนะครับผมแล้วก็ป้อมปืนไปพร้อมกันนะครับผม ยักษ์ของเราก็โจมตีนะครับผมดูเหมือนว่ามันใกล้พังนะครับผมปล่อยธนูเข้าไปแต่ก็ ก็ยังไม่เป็นไรนะครับเพราะมันยิงแค่ตัวเดียวแล้วตอนนี้นะครับผมยักษ์ก็ตีพังเรียบร้อยนะครับตอนนี้มันก็กำลังจะโจมตีไปที่กำแพงนะครับผมซึ่งธนูของผมข้างด้านบนก็ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยกอบลินมานะครับเอ่อเผื่อว่ามันจะตีบ้านอ้าวไม่ตีบ้านเฉยแล้วก็กอบลินนะครับลงไปโจมตีที่รังเก็บทองด้านล่างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ยักษ์ของเราโจมตีก็เข้าไปนะครับผม ซึ่งผมก็จะปล่อยธนูตรงนี้นะครับผมให้มันเข้าไปโจมตีบ้านแล้วก็อาวุธที่อยู่ข้างในนะครับผมซึ่งบ้านหลังนี้ก็จัดมาแข็งพอสมควรนะครับโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ยักษ์ของเรานะครับโอ้โหเหลือน้อยมากกำลังโจมตีไปที่ป้อมปืนนะครับผมดูซิมันจะโจมตีไหวไหมก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมมาลุ้นกันซิว่าเขาจะโจมตีได้ไหม ตอนนี้ธนูของเราก็ยืนล้อมไปเรียบร้อยนะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับยักษ์ก็จะตายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามีธนูเยอะนะครับ ป้อมปืนก็พังไปเรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้ยักษ์ของเอ้ยธนูของเราก็โจมตีไปที่รังเก็บทองนะครับผมแล้วก็รังเก็บน้ำอมฤตนะครับผมโอเคถือว่าเป็นการโจมตีที่ดีใช้ได้นะครับได้มาสามดาวนะครับผมชนะเลิศ แล้วก็ ซ้ายโอ้ยสวยใช้ได้นะครับแล้วก็เงินตอนนี้ก็โอ้โหเยอะจริงๆซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมารับเพชรนะครับผมซึ่งเพชรของเรานะครับ ในตอนนี้นะครับมันก็จะใกล้ซื้อเอ่อช่างก่อสร้างตัวที่สามได้แล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีใช้ได้นะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งรอติดตาม อี พี หน้านะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายของผมก็คือ หนึ่งพัน ซับสไครบ์ นะครับผมเราจะสู้ไปด้วยกันโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบายปิ้ว